4 วันเกิดดวงมหาเศรษฐี คนเกิดวันเสาร์ 1 พฤษภาคม 2568 ภาพรวมดวงโชคลาภ ในวันที่ 1 พฤษภาคม 2568 สำหรับคนเกิดวันเสาร์ ดวงของคุณได้รับการหนุนหลังจากการเคลื่อนตัวของดาวเสาร์ในเรือนโชคลาภทำให้วันนี้เป็นวันที่โชคดีและเหมาะสำหรับการรับทรัพย์อย่างแท้จริง โดยเฉพาะจากสิ่งที่คุณไม่คาดคิดหรือไม่ได้ตั้งใจเช่นการได้รับโชคจากคนที่คุณเคยช่วยเหลือมาก่อน หรือแม้แต่จากการลงทุนที่เคยทำไปแล้วนาน ฮ่าฮ่า พลังของดาวเสาร์ ดาวเสาร์ที่ถือเป็นดาวแห่งการยอมรับความจริง และความทุ่มเทในการทำงานมักจะส่งผลให้เกิดโชคลาภจากการทำงานหนักในอดีตวันนี้เป็นวันที่โชคดีที่จะได้รับผลตอบแทนจากความพยายามและการลงทุนที่ไม่หวังผลทันทีหรือใกล้ชิดแหล่งที่มาของโชคลาภ เงินทุนจากที่มาที่ไม่คาดฝัน คุณอาจได้รับเงินหรือทรัพย์สินจากแหล่งที่คุณไม่คาดคิดมาก่อน เช่นการคืนหนี้ที่เคยปล่อยไปนานหรือการได้รับผลประโยชน์จากการร่วมกิจกรรมในอดีต เช่น กิจกรรมการกุศลที่คุณมีส่วนร่วมการถูกรางวัลหรือเงินโบนัส โอกาสถูกรางวัลเล็กๆ เช่นลอตเตอรี่หรือรางวัลจากการร่วมกิจกรรมต่างๆ จะเกิดขึ้น หากคุณมีการเสี่ยงโชคในวันนี้โชคจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หากคุณมีการบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในช่วงก่อนหน้าการขอพรหรือสวดมนต์จะช่วยเสริมดวงให้การเงินของคุณมีกำไรได้ง่าย ลางดีพาโชค หากคุณได้กลิ่นธูปหรือกลิ่นดอกไม้หอมในที่ที่ไม่คาดคิดเช่นหอมจากต้นไม้แถวบ้านหรือได้กลิ่น ที่ไม่รู้มาจากที่ใดก็เป็นสัญญาณที่ดีของโชคใหญ่คุณอาจพบเจอกับตัวเลข หรือชื่อที่ปรากฏในความฝัน ซึ่งจะเป็นเลขนำโชคในวันนี้เลขนำโชค 09 เลขนี้สามารถช่วยเสริมดวงโชคลาภโดยเฉพาะเมื่อเกี่ยวข้องกับเลขทะเบียนรถยนต์ หรือเลขโทรศัพท์ 59 เป็นเลขที่มักจะเกี่ยวข้องกับการพบปะและได้รับคำแนะนำจากบุคคลสำคัญในชีวิต 256 เลขนี้มีพลังในการเสริมดวงการเงิน โดยเฉพาะหากคุณได้เจอเลขนี้ในสถานการณ์ใดก็จะเป็นการบ่งชี้ว่าโชคกำลังมาเยือน 890 เลขนี้มักจะเกี่ยวข้องกับการเริ่มต้นใหม่ โดยเฉพาะในเรื่องการลงทุน หรือการเดินทางเคล็ดลับเสริมโชค 1. การบริจาค การทำบุญให้กับผู้ที่ขาดแคลนในวันนี้จะช่วยเสริมดวงโชคการเงิน และทำให้โชคลาภเดินทางเข้ามาหาคุณเร็วขึ้น 2. การใช้เครื่องราง การพกพาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถือหรือเครื่องรางที่เป็นที่มาของความโชคดีจะช่วยเสริมพลังงานดีในตัวคุณให้ดึงดูดโชคได้อย่างมาก 3. การใช้สัญลักษณ์ของธาตุ การใช้สีทองสีเขียว หรือสีฟ้าในเครื่องประดับหรือเสื้อผ้าในวันนี้จะช่วยเพิ่มพลังดวงโชคลาภให้กับคุณคำเตือน วันนี้คุณควรระวังการลงทุนหรือเสี่ยงโชคมากเกินไปอาจจะไม่เหมาะกับการลงเดิมพันในบางสถานการณ์ที่ยังไม่แน่นอน ควรมีสติในการตัดสินใจเพื่อหลีกเลี่ยงความเสี่ยง 2. ดวงมหาเศรษฐี คนเกิดวันศุกร์ 1 พฤษภาคม 2568 สำหรับคนเกิดวันศุกร์ในวันที่ 1 พฤษภาคม 2568 ดวงของคุณจะได้รับพลังหนุนจากดาวศุกร์ในเรือนโชคลาภซึ่งทำให้วันนี้เป็นวันที่ดีในการเสี่ยงโชค และได้รับผลตอบแทนจากสิ่งที่คุณเคยทุ่มเทไว้ในอดีต โดยเฉพาะโชคลาภที่เกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์และการช่วยเหลือผู้อื่นวันนี้มีโอกาสได้รับเงินก้อนใหญ่ จากการลงทุนที่คุณไม่คาดคิดหรือจากการได้รับคำแนะนำที่ดีจากคนรอบข้างพลังของดาวศุกร์ดาวศุกร์ที่เป็นดาวแห่งความรัก และการเชื่อมสัมพันธ์ทำให้โชคลาภของคุณวันนี้เกิดจากการกระทำที่ดีและการให้ก่อนหน้านี้การช่วยเหลือหรือการสนับสนุนคนอื่น อาจจะส่งผลให้คุณได้รับสิ่งดีๆกลับมาในวันนี้แหล่งที่มาของโชคลาภ การได้รับการสนับสนุนจากคนรอบข้าง โชคลาภในวันนี้อาจมาจากคนที่เคยได้รับความช่วยเหลือจากคุณไม่ว่าจะเป็นเพื่อนหรือคนในครอบครัวพวกเขาจะกลับมามอบโชคให้กับคุณ เงินโบนัสหรือค่าตอบแทนพิเศษ อาจมีการจ่ายโบนัส หรือผลประโยชน์ จากการทำงานที่คุณไม่คาดหวังทำให้วันนี้คุณได้รับสิ่งที่ไม่ต้องลงแรงมาก แต่ได้ผลตอบแทนคุ้มค่าการร่วมกิจกรรมหรือลุ้นโชค มีโอกาสที่จะได้รับโชคจากการร่วมกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับการเสี่ยงโชค เช่น การจับรางวัลหรือแม้แต่ลอตเตอรี่ในรูปแบบต่างๆลางดีพาโชค หากคุณเห็นนกแสกบินผ่านหรือได้ยินเสียงสวัสดมนต์จากที่ไกลๆก็เป็นสัญญาณที่ดีที่จะทำให้โชคเข้ามาหาคุณความฝันที่เกี่ยวข้องกับคนรักหรือคนในครอบครัวจะเป็นลางดีที่แสดงถึงความโชคดีในด้านการเงินและโชคลาภเลขนำโชค 17 เลขนี้ถือเป็นเลขที่เกี่ยวข้องกับการพบเจอสิ่งดี ที่คุณไม่คาดคิดจากคนใกล้ชิด 43 เลขนี้มักจะเกี่ยวข้องกับการได้รับการสนับสนุนจากคนในสังคม หรือการได้รับผลตอบแทนจากความช่วยเหลือ 714 เลขนี้ถือเป็นเลขโชคลาภที่จะมาจากการลงทุน ที่มีระยะเวลาและเป็นตัวเลขที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จในธุรกิจ 888 เลขนี้เป็นเลขของความมั่งคั่งและโชคลาภที่สำคัญในวันนี้หากคุณพบเลขนี้ในที่ต่างๆ จะเป็นสัญญาณโชคดีเคล็ดลับเสริมโชค 1. การช่วยเหลือผู้อื่น ในวันนี้หากคุณช่วยเหลือใครในเรื่องการเงิน หรือการให้คำปรึกษาจะช่วยเสริมดวงโชคให้กับคุณ 2. การเสริมพลังจากเครื่องราง การพกเครื่องรางที่เกี่ยวข้องกับดาวศุกร์หรือการบูชาเครื่องรางที่เป็นสัญลักษณ์ของความรักและความสัมพันธ์ จะช่วยเสริมดวงโชคลาภ 3. การทำบุญกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ การทำบุญกับวัดหรือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ในวันนี้จะช่วยเสริมดวงโชคการเงิน และช่วยให้คุณได้รับโชคจากการบริจาคหรือทำกิจกรรมที่เกี่ยวอยู่ข้องคำเตือน วันนี้คุณควรระมัดระวังการตัดสินใจในการใช้เงิน เพราะการเสี่ยงโชคที่เกินไปอาจทำให้คุณต้องสูญเสียมากกว่าที่คาดคิด ควรใช้สติในการตัดสินใจเกี่ยวกับการลงทุน หรือการเสี่ยงโชคที่ไม่แน่นอน 3. ดวงมหาเศรษฐี คนเกิดวันจันทร์ 1 พฤษภาคม 2568 สำหรับคนเกิดวันจันทร์ในวันที่ 1 พฤษภาคม 2568 ดาวดวงจันทร์จะส่งพลังบวกในเรื่องโชคลาภและการเงินในวันนี้ โดยเฉพาะการได้รับโชคจากการขอพรหรือการทำบุญในช่วงที่ผ่านมาคุณจะพบว่าโชคดีมาจากการทำกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับความศรัทธาและการเสริมสร้างพลังจิตที่ดีให้กับตัวเองพลังของดาวจันทร์ ดาวจันทร์ที่เป็นสัญลักษณ์ของอารมณ์ความรู้สึกและความคิดภายในตัวเองจะส่งผลให้โชคลาภในวันนี้มาในลักษณะที่ไม่คาดคิดเช่น อาจมีการได้รับคำแนะนำที่ดีจากผู้คนที่เคยช่วยเหลือคุณมาก่อน หรือได้รับโชคจากสถานการณ์ที่คุณไม่ได้เตรียมตา ว่าแหล่งที่มาของโชคลาภ การเสี่ยงโชคจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คนเกิดวันจันทร์ในวันนี้มีโอกาสได้รับโชคจากการขอพรหรือการบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เช่นการไปทำบุญที่วัดหรือการขอพรพรธาตุจะเป็นจุดเริ่มต้นของโชคลาภที่มาจากสิ่งที่คุณเขาพนับถือโชคจากการลงทุนที่ปล่อยไว้นาน การได้รับเงินก้อนใหญ่จากการลงทุนหรือโครงการที่คุณทิ้งไว้ในอดีต เช่นการร่วมธุรกิจ หรือการลงทุนที่ใช้เวลานานในการให้ผลตอบแทนการพบโอกาสทางการเงินจากการเดินทาง โชคลาภอาจมาจากการเดินทางที่คุณไม่ได้คาดคิดมาก่อน เช่น การได้รับข้อเสนอจากการเดินทางไปที่ต่างๆ หรือจากการพบเจอกับคนที่มีศักยภาพที่จะช่วยเหลือทางการเงินลางดีพาโชค หากคุณเห็นเหรียญทองตกจากที่สูงหรือได้ยินเสียงน้ำไหลในตอนกลางคืน ก็เป็นสัญญาณที่ดีว่าโชคลาภจะเดินทางมาหาคุณ คุณอาจฝันถึงสัตว์หรือแมลงที่ไม่เคยพบเจอมาก่อน ซึ่งจะเป็นลางดีของโชคลาภที่จะมาเร็วๆนี้เลขนำโชค 05 เลขนี้ถือเป็นเลขที่เกี่ยวข้องกับการเริ่มต้นใหม่ในธุรกิจ หรือการลงทุนใหม่ๆ ที่จะให้ผลตอบแทนสูง 60 เลขนี้จะช่วยเสริมดวงการเงินและโชคลาภจากการร่วมกิจกรรมกับคนที่คุณไม่คาดคิด 306 เลขนี้มักจะเกี่ยวข้องกับโชคลาภที่เกิดจากการเดินทางหรือการมีโอกาสพบเจอคนที่มีอิทธิพล 999 เลขนี้เป็นเลขที่เกี่ยวข้องกับการได้รับผลตอบแทนจากสิ่งที่คุณเคยทำไว้ในอดีต โดยจะมีโอกาสได้รับเงินก้อนใหญ่เคล็ดลับเสริมโชค 1. การทำบุญสวดมนต์ การสวดมนต์หรือทำบุญที่เกี่ยวข้องกับการบูชา พระพุทธเจ้าหรือการขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเสริมดวงโชคลาภในวันนี้ 2. การพกพาสมุนไพรหรือเครื่องราง การพกพาสมุนไพรหอมเช่นดอกไม้หอมหรือเครื่องรางที่เกี่ยวข้องกับการเสริมดวงการเงิน จะช่วยให้โชคดีเพิ่มขึ้น 3. การมองหาสัญญาณจากธรรมชาติ หากพบเจอกับสัตว์หรือภาพต่างๆ ในธรรมชาติ ที่ให้ความรู้สึกดีๆ ก็จะเป็นสัญญาณดีที่พาโชคมาคำเตือน วันนี้คุณควรระมัดระวังการเสี่ยงโชคในรูปแบบที่เกินไป โดยเฉพาะการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูง ควรใช้เวลาตัดสินใจอย่างรอบคอบและระมัดระวัง 4. ดวงมหาเศรษฐี คนเกิดวันอาทิตย์ 1 พฤษภาคม 2568 สำหรับคนเกิดวันอาทิตย์ในวันที่ 1 พฤษภาคม 2568 ดาวอาทิตย์จะส่งพลังบวกให้กับโชคลาภของคุณ โดยเฉพาะโชคในเรื่องการเงิน และการลงทุนที่จะเกิดขึ้นจากการทำงานหนัก และการตัดสินใจที่ดีในอดีตวันนี้คุณจะได้รับผลตอบแทนที่คุ้มค่าและอาจมีโอกาสได้รับผลประโยชน์จากธุรกิจ หรือการร่วมมาลงทุนที่คุณเคยลงมือทำมา และพลังของดาวอาทิตย์ ดาวอาทิตย์เป็นดาวแห่งการบริหารและความมั่นคงการที่ดาวอาทิตย์เคลื่อนที่ในตำแหน่งที่ดีในวันนี้จะเสริมให้โชคลาภของคุณมาจากการทำงานที่มีระเบียบ และการตัดสินใจที่มั่นคงวันนี้คุณอาจได้รับเงินหรือผัก และตอบแทนจากการทำงานหนักในอดีตแหล่งที่มาของโชคลาภการได้รับผลตอบแทน จากการลงทุน โชคลาภของคุณวันนี้มักจะมาจากการลงทุนที่ทำไว้ในอดีต หรือจากการตัดสินใจที่ดีในการร่วมธุรกิจที่เคยทำการได้รับคำแนะนำดีๆจากผู้ใหญ่ คุณอาจได้รับโชคจากคำแนะนำดีๆจากคนที่มีประสบการณ์ หรือผู้ใหญ่ในวงการที่คุณทำงานอยู่การเสี่ยงโชคจากการวางเดิมพัน คุณอาจมีโอกาสได้รับรางวัลจากการเสี่ยงโชค หรือการเข้าร่วมกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับการเสี่ยงเช่น การร่วมลุ้นรางวัลจากการเสี่ยงโชคลางดีพาโชค หากคุณพบกับแมงมุม หรือพบเห็นสัตว์ที่เชื่อมโยงกับความโชคดีเช่น นกเหยี่ยว ก็จะเป็นสัญญาณดีที่โชคลาภกำลังจะมาถึง ฝันถึงสิ่งที่เกี่ยวข้องกับการเติบโตเช่นต้นไม้ที่ผลิบาน หรือการเห็นแสงแดดส่องสว่างอย่างเต็มที่ก็เป็นลางดีที่โชคลาภกำลังจะเข้ามาหาคุณ เลขนำโชค 12 เลขนี้เกี่ยวข้องกับการได้รับผลตอบแทนจากการลงทุน หรือการร่วมกิจกรรมที่เกี่ยวกับการเงิน 23 เลขนี้ถือเป็นเลขแห่งความรุ่งเรือง และความสำเร็จในด้านการเงินหากคุณพบเลขนี้จะเป็นการเสริมดวงโชคให้คุณได้รับสิ่งดีๆ 589 เลขนี้ถือเป็นเลขของความมั่นคงในด้านการเงิน โดยจะช่วยเสริมโชคให้การลงทุน หรืออาการตัดสินใจทางการเงินของคุณประสบผลสำเร็จ 333 เลขนี้เป็นเลขที่เกี่ยวข้องกับการได้รับโชคจากการเสี่ยงโชค และการร่วมกิจกรรมต่างๆ ที่จะมีผลตอบแทนเคล็ดลับเสริมโชค 1. การทำบุญกับผู้สูงอายุ การทำบุญหรือการ ช่วยเหลือผู้สูงอายุจะเสริมดวงโชคการเงิน และเพิ่มพลังงานดีๆในชีวิต 2. การสวมใส่เครื่องรางที่เกี่ยวข้องกับดาวอาทิตย์ การสวมเครื่องรางที่เกี่ยวข้องกับดาวอาทิตย์ หรือการเสริมพลังจากสัญลักษณ์ที่ให้ความมั่นคงจะช่วยเพิ่มโชคการเงิน 3. การใช้สีทองหรือสีส้มในเสื้อผ้า การใช้สีทองหรือสีส้มจะช่วยเสริมดวงโชคลาภในการเงินในวันนี้คำเตือน วันนี้ควรหลีกเลี่ยงการตัดสินใจที่รีบร้อนในเรื่องการลงทุน หรือการเสี่ยงโชคควรใช้สติในการตัดสินใจและพิจารณาให้รอบคอบ คำทำนายนี้เน้นเรื่องโชคลาภสำหรับคนเกิดวันอาทิตย์ ในวันที่ 1 พฤษภาคม 2568 ซึ่งจะมาจากการตัดสินใจที่มั่นคง และการลงทุนที่เคยทำ